รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันอังคาร สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ กับเรื่องราวที่จะทำให้การทำเกษตรเป็นเรื่องง่ายค่ะ ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ใหม่ทีมเคน by เอ็ม อี เอ พร้อมบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า ถามมืออาชีพ ถามเคน by เอ็ม อี เอ
การรับรองพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงได้ดำเนินงานมาตลอดเพื่อพัฒนาการปลูกข้าว อนุรักษ์และคุ้มครองพันธุ์ข้าว ตรวจสอบรับรองมาตรฐาน ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนและเผยแพร่องค์ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวนาโดยการรับรองพันธุ์ถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการปรับปรุงพันธุ์ก่อนที่จะแนะนำให้เกษตรกรใช้เป็นพันธุ์ปลูก เป็นการตรวจสอบความถูกต้องทางวิชาการและความน่าเชื่อถือผ่านการปรับปรุงพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พื้นเมืองหรือพันธุ์ที่นำมาจากแหล่งอื่นโดยมีการพิจารณาข้อดีข้อเสียและคำแนะนำสำหรับการปฏิบัติที่ถูกต้องให้แก่เกษตรกรที่จะปลูกสายพันธุ์นั้นต่อไป รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปฟังจากผู้รู้กันเลยค่ะ
ค่ะ การรับรองพันธุ์นะคะเป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยด้านพันธุ์ข้าวนะคะ โดยครอบคลุมเกี่ยวกับการพัฒนาพันธุ์ปลูก พัฒนาพันธุ์ข้าว การอนุรักษ์และคุ้มครองพันธุ์ข้าวนะคะ การผลิตเมล็ดพันธุ์ รวมถึงการรับรองมาตรฐาน และก็ส่งเสริมเผยแพร่แนะนำองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรนะคะ เพื่อจะพัฒนาชีวิตของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่การปรับปรุงพันธุ์ข้าวนะคะ ซึ่งจะรวบรวมพันธุ์ข้าวจากแหล่งต่างๆนะคะ รวบรวมมาคัดเลือกสายพันธุ์ให้ได้พันธุ์ที่ดี จากนั้นก็มีการผสมพันธุ์ข้าวหรือการคัดเลือกข้าวพันธุ์ผสมนะคะ จากนั้นก็จะมีการศึกษาการยอมรับของพันธุ์นะคะ โดยจะแบ่งเป็นสองขั้นตอน หนึ่งก็จะเป็นการศึกษาพันธุ์ขั้นต้นนะคะ ก็จะศึกษาลักษณะรูปแบบทรงต้น วันออกดอกนะคะ อายุเก็บเกี่ยวจริง ลักษณะของเมล็ดพันธุ์ รวมถึงความต้านทานโรคและก็แมลงของ ข้าวที่สำคัญนะคะ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นขั้นตอนการศึกษาพันธุ์ขั้นสูง อันนี้เราก็จะศึกษาเหมือนกับขั้นต้น แต่เราจะเพิ่มเติมในการศึกษาของผลผลิตนะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้อมูลทั้งหมดนะคะไปปลูกเปรียบเทียบในแปลงนะคะ ซึ่งเราจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในด้านคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ทางกายภาพ
ในส่วนของศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงนะคะ เราได้เข้ามาดำเนินการทำงานวิจัยในแปลงเกษตรกรที่เป็นพื้นที่นาริมเลนะซึ่งพื้นที่นี้นะได้รับผลกระทบจากน้ำเค็มรุกในในช่วงที่เกิดภัยแล้งทำให้เกษตรกรนะคะไม่สามารถที่จะผลิตข้าวได้ ศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงเราก็เลยได้นำงานวิจัยมาลงในพื้นที่นะคะ ซึ่งเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการประเมินและคัดเลือกพันธุ์ข้าวทนเค็มนะคะ แล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตข้าวที่เหมาะสมสำหรับพื้นที่น้ำเค็มลุกล้ำ ซึ่งเราได้นำพันธุ์ข้าวหลายสายพันธุ์นะคะ ที่อยู่ในระหว่างการคัดเลือกและก็ประเมินมาทำการปักดำเพื่อที่จะทดสอบพันธุ์ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการที่จะคัดเลือกพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่นี้ แล้วก็เป็นพันธุ์ที่มีลักษณะของความทนเค็ม มีลักษณะทรงต้นทรงกอที่มีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตสูง นอกจากนั้นจะต้องเป็นพันธุ์ที่มีคุณภาพดีนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ศูนย์วิจัยข้าวพัทลุงอะค่ะ ได้นำพันธุ์ข้าวต่างๆ มาทดสอบร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่
ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการรับรองพันธุ์เราก็จะมีการศึกษาการยอมรับก่อนการขอรับรองพันธุ์นะคะ โดยจะศึกษาในด้านต่างๆ จากการศึกษาทุกด้านนะคะ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายก็คือการขอรับรองพันธุ์โดยกรมการข้าวนะคะ ซึ่งจะนำข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ศึกษามา แล้วก็นำมาตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องทางวิชาการ และก็ความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะ เพื่อสนับสนุนพันธุ์รวมทั้งพันธุ์พื้นเมือง แล้วก็พันธุ์ที่นำมาจากแหล่งอื่นนะคะ เพื่อที่จะรับรองและเผยแพร่สู่เกษตรกร เพื่อให้เป็นพันธุ์ปลูกนะคะ โดยเราจะรับรองผ่านกรมการข้าวมีสองประเภทนะคะ ก็คือพันธุ์รับรองแล้วก็พันธุ์แนะนำค่ะ
ได้ยินแบบนี้แล้ว คุณผู้ชมสามารถมั่นใจถึงคุณภาพมาตรฐานของพันธุ์ข้าว ที่ผ่านการรับรองพันธุ์ข้าวจากกรมการข้าวได้เลยนะคะ เพราะนอกจากจะเป็นพันธุ์ที่มีข้อมูลถูกต้อง น่าเชื่อถือ ทั้งด้านการปรับปรุงพันธุ์ และการผลิตแล้วนั้น เกษตรกรยังสามารถใช้เป็นพันธุ์ปลูกเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคมได้อีกด้วยล่ะค่ะ
การแบ่งปันหรือการให้คือวิถีชีวิตและพื้นฐานของสังคมไทยที่มีมาอย่างยาวนาน และยังมีการแบ่งปันที่คนให้ไม่รู้ตัว
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
สลากกินแบ่งรัฐบาลทุกใบล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปันเพื่อคุณภาพชีวิต เพื่อชุมชน เพื่อสังคม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วค่ะ เดี๋ยวในช่วงหน้า พาคุณผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างดีกว่า แต่ว่าจะไปทำอะไร พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ